สวัสดีวัยรุ่น RoV กันทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม AB Gaming ฮะ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว rank ใหม่นะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เวียดนามนะฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์ beta เนี่ยก็ได้มีตัวของ rank ใหม่อัปเดตเข้ามานะครับ จะพาไปดูนะครับว่า rank ใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมี rank อะไรบ้างนะ เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนโลโก้ใหม่ด้วยนะครับ ไปดูกันเลยคุณผู้ชม เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ beta เวียดนามนะฮะ ใครที่แบบว่าอยากจะเข้ามาดู rank ใหม่ด้วยตัวเองเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้นะครับ อันแรกนะฮะเราไปดู rank ใหม่กันคุณผู้ชมนะฮะไปกันที่หมวดอันดับนะครับแล้วก็มากันที่ตัวของอันดับเลยนะครับผม โอเคนะก็จะเริ่มตั้งแต่ Conqueror ขึ้นไปนะครับ นี่ก็จะเป็น rank ปกตินะอ่า Conqueror นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้บอกเหมือนในเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วนะครับว่าเออกี่ดาวกี่ดาวนะ แต่ก็นั่นแหละนะครับ น่าจะหนึ่งดาวขึ้นไปนะ อยู่ใน rank Con เหมือนเดิมปกติ ทีนี้ครับ rank ต่อมานะครับคุณผู้ชมนะก็จะเป็น rank Vanguard Legendary นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ Vanguard Legendary Exercise เหรอ <laughs> เฮ้ยเท่นะ ชื่อเท่แต่สิ่งที่มันแตกต่างคุณผู้ชมเห็นปะครับว่าตัวของโลโก้ rank นะครับก็จะมีเปลี่ยนไปนะครับ นี่ อันนี้คือ Con ปกติใช่ไหมสีนี้นะครับ พอเป็น Vanguard Legendary Exercise เนี่ยก็จะเป็นสีนี้เลยนะครับก็จะคนละสีกันแล้วก็มีตัวของอ่าคริสตัลนะขึ้นมาด้วยนะครับ เรียกว่าใบหูได้ปะอ่านะฮะเห็นไหมครับหน้าสิงโตเนี่ยก็จะมีตัวของเพชรขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าโคตรเท่เลยนะอะไร rank อันนี้ออกกำลังกายใช่ไหมอ่าโอเคนะครับทีนี้ฮะ rank ต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า Vanguard Legendary Exercise เนี่ยจะต้องกี่ดาวนะครับผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าถ้าของไทยอ่ะมันต้องเป็นอะไรนะ Overlord ใช่ไหมแต่อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เป็น Vanguard นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น Vanguard Legendary Fight นะฮะอ่าก็สีสีเข้มขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้สีนี้ อันนี้สีหนึ่งอ๋อสีเข้มขึ้นนะคุณผู้ชมครับ ก็จะเขาเรียกว่าไงนะ แบ่งแยกไปเลยนะครับ แบ่งไปเลยแต่ละ rank นะฮะแต่ละระดับนะก็แบ่งไปเลยนะครับ ก็เป็น Vanguard Legendary Fight นะฮะก็ถือว่าเท่ขึ้นนะครับ เท่ขึ้นเนอะเออดูดีขึ้นนะครับ ก็โอเคอะนะครับ โอเคนะ เป็น rank ต่อสู้เมื่อกี้ออกกำลังกายอันนี้มาต่อสู้แล้วนะครับ ก็รูปลักษณ์เนี่ยเหมือนกันแตกต่างกันที่ตัวของสีใช่ไหมสังเกตดีๆก่อน เออใช่เลยนะครับ แตกต่างกันที่สีนะฮะใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้ ขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการด้วยครับ ต่อมานะครับก็เป็น Vanguard Legendary Exterminate นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ากี่ดาวนะ แต่ระดับ rank นะ เพราะว่าไม่ได้มีระบุเอาไว้นะครับ แต่เท่าที่สังเกตเลยนะครับ จะอัปเกรดขึ้นมานะครับ ตรงตัวของสิงโตเนี่ยก็จะมีขนาดคริสตัลที่มันใหญ่ขึ้นและสีก็เข้มขึ้นด้วยป่ะ อันนี้สีนี้ โทนสีก็เข้มขึ้น โทนสีเข้มขึ้นเลยนะครับ Exterminate นะครับคุณผู้ชมครับก็อะไรกำจัดเหรอคือเฟี้ยวมากนะครับ บอกตรงๆนะคริสตัลเนี่ยดูดีขึ้น แต่เรื่องของระดับดาวเนี่ยไม่แน่ใจว่าต้องดาวไหนนะก็ต้องรอเข้าแหละผมคาดว่าน่าจะเข้าซีซั่นหน้าก็คือ เอส สี่ สองพันยี่สิบสี่ นะครับดูดีขึ้นมานะสำหรับตัวของ rank Vanguard Legendary Exterminate นะครับผมนะ Exterminate อ่าโอเค ทีนี้เนี่ยครับก็ เฮ้ยอันอันต่อไปมาดูเท่ว่ะนะ อันนี้นะฮะ Vanguard Legendary God นะครับโอ้โห ก็คือใครอยู่ rank เนี้ยคุณ God อะนึกออกไหมคุณ God นะฮะแล้วดูครับตัวโลโก้นะก็จะ ใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับตัวของเขาเรียกว่าไงนะตรงหูหลังหูสิงโตอ่ะนะครับคริสตัลเม็ดใหญ่มากครับนะเม็ดใหญ่แล้วก็สีเนี่ยก็เข้มขึ้นด้วยนะสำหรับตัวของ rank Vanguard Legendary God นั่นเองนะครับนี่นะฮะ rank God นี่ rank เทพใช่ไหมพวกแบบว่าฝีมือแบบ God God แต่เขาอยู่กันนะฮะใครที่อยู่ rank นี้นะครับก็จะแบบว่ายังไง ระดับพระเจ้าวะเออนะครับผม ทีนี้นะครับ rank ต่อมาคือ Overlord Conqueror I นะฮะโอ้โห ก็ Overlord ปกติเนี่ยสิบดาวขึ้นใช่ป่ะครับแต่ว่าณตอนนี้นะฮะ ผมว่านะผมว่านะอาจจะต้องแบบห้าสิบดาวหรือเปล่าอันนี้คือคาดเดานะคาดเดาจะลองคาดเดาแล้วเล่นกันแต่ก็ไม่อยากคาดเดาไงเดี๋ยวพอมันพลาดมาอาจจะโดนด่าได้ <laughs> นะฮะเอาเป็นว่านะครับ rank Overlord Conqueror เนี่ยก็จะ ค่อนข้างอยู่ในระดับที่มันสูงแล้วนะสูงแล้วก็เอาจริงนะเหมือน Supreme อยู่นะครับเหมือน rank ซูเลยนะแต่ก็ต้องรอดูเพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ย rank ซูมันหายไปนะครับ ทีนี้ครับผม rank สุดท้ายนะคุณผู้ชมครับ Immortal Conqueror นะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นกอเลียสหรือเปล่า นะครับนะคุณผู้ชมครับนี่คือ rank สูงสุดนะเซิร์ฟเวอร์ beta เวียดนามนะปัจจุบันนะฮะสีเนี่ยจะฉีกออกมาเลยนะครับไปอีกโทนหนึ่งเอาตรงนะดูแล้วก็เท่เหมือนกันนะครับเนี่ยนะคือถ้าเกิดว่าเป็นของกอเรียสนะครับก็จะแสดงว่า เป็นระดับที่แบบยังไงอ่ะจะมีแค่แบบว่า น้อยคนที่จะมีนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าห้าสิบอันดับแรกก็จะได้รับฉายากอเลียสใช่ไหม ซึ่งมันจะเท่มากนะครับถ้าเกิดว่าเรามี แรงนี้นะฮะประดับ ไอ ดี โอ้โหผมบอกเลย Immortal นี่อะไรนะอมตะใช่ไหม โคตรตึง นะฮะก็ต้องรอดูนะครับว่าเข้าไทยเนี่ยจะมีการเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าแต่ว่าเรื่องของสัญลักษณ์แรงเนี่ยนะครับผมว่าเขาเอาแบบใหม่แน่นอนนะเนี่ยนะครับ Immortal Overlord นะฮะ แล้วก็ อ่า God นะครับ rank God นะอ่า rank God Vanguard rank Vanguard Legendary God นะครับ อ่า อันนี้ก็ Exterminate นะครับผม อันนี้อะไรอ่ะ อีกอันหนึ่ง rank fight อ่า Exercise นะครับ ทีเนี้ยก็ต้องมาเรียกกันแล้วนะฮะ อยู่ rank อะไรอ่ะ rank con con อะไรอ่ะ con อะไร อ๋อ rank con เหรอ แสดงว่า con ก็คือ con ต้นนะครับ rank อะไรอ่ะ อยู่ rank Vanguard แล้ว เออ อะไรเงี้ยเวลาคุยกันนะ ก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนศัพท์กันเล็กน้อย เอาแยะ เอาแยะ จะมีอัปเดตอะไรที่เซิร์ฟเวอร์ beta อีกหรือเปล่าเนี่ย เอาแยะหมุนอีกแล้วนะ ทีนี้ก่อนจากกันไปนะครับ มีอย่างหนึ่งมาบอกนะฮะคุณผู้ชมครับ ตัวสนามรบนะฮะได้มีการเพิ่มบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะครับ แต่ว่าน่าจะเข้าในซีซั่นหน้านะครับ นี่เป็นแท่นกระโดดนะฮะคุณผู้ชมแท่นกระโดดนะครับ ก็มันก็มาแค่โหมดเฉพาะซีซั่นนะครับผมก็แบบว่าจะกลับมาแบบช่วง จำกัดเวลานะฮะแท่นกระโดดตัวนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกด้วยนะครับนะกดดูกัน แนะนำปุ๊บนี่นะเขาบอกว่าเมื่อเริ่มเกมนะฮะแท่นกระโดดนะก็จะเปิดใช้งานหลังจาก สามสิบ วินะครับ เราก็จะสามารถกระโดดไปยังเลนต่างๆได้นะแล้วก็ เรายืนอยู่บนแท่นกระโดดนะก็จะใช้เวลา สอง วิก่อนกระโดดนะครับคุณผู้ชมนะฮะเนี่ยนะครับตัวแท่นกระโดดนะก็ทำให้เราน่าจะเข้าเลนได้ไวขึ้น นะฮะคุณผู้ชมครับก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับแต่ก็ต้องรอดูนะว่าจะเข้าเซิร์ฟเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยก็มีรายละเอียดตัวในแผนที่เข้ามาแล้ว นะครับโอเคแล้ววันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมจะจะมาอัปเดตนะเกี่ยวกับการปรับ map ต่างๆนะว่ามีอะไรที่ถูกปรับไปบ้างนะฮะเพราะว่ามีปรับแน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวรอว่ากันในคลิปหน้าเพราะว่าวันนี้เราพูดถึงตัวของ rank นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันต่อในคลิปต่อไปคุณผู้ชมครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับใครที่อยากจะมาดูตัวของ rank ใหม่ก็มาที่เซิร์ฟเวอร์ beta เวียดนามได้เลยนะครับผมปัจจุบันเนี่ยก็มีภาษาไทยแล้วนะฮะเราสามารถอ่านได้เลยนะครับคุณผู้ชมเท่มากเลยนะ rank ใหม่ถือว่าโอเคเลยนะครับ